วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ออปแอม นะคะ ออปแอม เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เป็นวงจรขยายแรงดันนะคะ ซึ่งรูปร่างของ ออปแอม เนี่ย ก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะคะ อย่างที่เราเห็นใน PowerPoint นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนแบบ แบบเป็น Surface Mount นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Dip นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ ตัวถังนะคะ ตอนนี้เรามาดูสัญลักษณ์ ของตัว ออปแอม กัน นะคะ สัญลักษณ์ของตัว ออปแอม เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยขา Input สองขานะคะ คือขา Non Inverting ซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายบวก นะคะ กับขาที่สองก็คือขา Inverting Input นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ก็จะเป็นขาลบ แล้วก็จะประกอบไปด้วยขา Output นะคะจำนวนหนึ่งขา อ่ะวงจรสมบูรณ์ของ ออปแอม นะคะ วงจรสมบูรณ์ของ ออปแอม เนี่ย เราจะเห็นว่ามีค่าความต้านทาน R in เนี่ย นะคะ ต่ออยู่ระหว่างขา input ที่เป็นขา non inverting กับขา inverting นะคะ ซึ่งแรงดันที่ อยู่ระหว่าง นะคะ ขา inverting กับขา non inverting เนี่ย เราก็จะเรียกมันว่าขา วี ดี นะคะ เป็นค่าความแตกต่างระหว่างแรงดันของขา input ทั้งสองขานะคะ ส่วนทางด้านของ output เนี่ย ก็จะมีตัวต้านทาน R out นะคะ ต่ออยู่ ซึ่งเป็นตัวต้านทานที่เรามองทางด้านของ output นะคะ ต่ออยู่กับแรงจ่ายแรงดันนะคะ ที่ถูก แรงจ่ายนะคะ ที่ถูกควบคุมด้วยแรงดัน อ่ะซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ เอ วี ดี นะคะ ซึ่ง A เนี่ยเป็นอัตราขยาย ในขณะที่วงจรเปิด นะคะของ ออปแอม